สวัสดีค่ะเกษตรบ้านนานะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาทำความรู้จักว่านว่านดีของไทยว่านอภิมหามงคล เพิ่มอีกหนึ่งชนิดนะคะ ท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของว่านว่านที่มีสรรพคุณในตัวเองนะคะ ก็วันนี้ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็เรียกว่าว่านเสน่หานะคะ จะพาขยายพันธุ์นะคะ แยกหน่อแยกกอขยายพันธุ์ในวันนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปขยายพันธุ์ก็มาทำความรู้จักว่านชนิดนี้กันก่อนนะคะ มาดูถึงลักษณะประโยชน์นะคะ และความเชื่อนะคะ ลักษณะของว่านชนิดนี้นะคะ ดูลำต้น อ่าลำต้นนะคะ สูงแบบนี้ลำต้นคล้ายต้นอ้อนะคะ ลำต้นคล้ายต้นอ้อ ผิดกันตรงที่ที่ใบนะคะ ใบเขาจะไปคล้ายกับใบขิง อ่า อันนี้นะคะ ใบคล้ายกับใบขิง ใบจะออกด้านข้างลำต้นนะคะ มีบางๆอ่อนๆ ตัวนี้คือลักษณะของ ว่านเสน่หานะคะ เป็นใบบางๆคล้ายใบขิง ท่านที่มีอยู่นะคะ ก็ดูลักษณะตามนี้ได้เลย ความเชื่อของว่านชนิดนี้นะคะ ความเชื่อของ ว่านเสน่หาจะมีอานุภาพมากในด้านของเสน่หานะคะ ถ้าเราจะใช้ในทางค้าขายเมตตาค้าขายก็ให้ปลูกเอาไว้หน้าร้านค้าจะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนอย่างไม่ขาดสายนะคะ หรือถ้าใครนะคะที่เป็นพ่อแก่แม่ม่ายนะคะ ที่อยากจะมีคู่ครองนะคะ ก็ให้เสกว่านนี้นะคะ เพื่อ ได้ คู่ครองนะคะ ได้รัก เลือกรักได้รักนะคะ เลือกค้าขายก็จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนอย่างไม่ขาดสายนะคะ ถ้าหากนะคะอยากได้คู่ครองก็ให้อธิษฐานนะคะว่านนี้ด้วยนะโมพุทธายะเจ็ดจบนะคะ ก็อธิษฐาน สิ่งที่ปรารถนานะคะ ก็จะได้สมปรารถนาในสิ่งที่อธิษฐานนะคะ ว่านนี้นะคะจะมีไหลคล้ายหญ้าคานะคะจะต้นจะพุ่งสูงขึ้น ดอกมีสีเหลืองอมน้ำตาลนะคะ สีแดงแต้มนิดๆ ตัวนี้ดอกจะออกที่ปลายช่อนะคะ วันนี้ดอกยังไม่มี ดอกยังไม่มานะคะ ดอกมาเมื่อไหร่จะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ดินที่จะใช้ขยายพันธุ์ปลูกว่านชนิดนี้ก็จะเป็นดินร่วนที่มีทรายนะคะ ดินร่วนปนทรายผสมอยู่ ก็จะทำการปลูกว่านนี้ในขณะที่ปลูกก็เสกด้วย พระคาถานะโมพุทธายะเจ็ดจบ ท่านที่ได้ซื้อว่านตัวนี้ไปนะคะ ยังขยายพันธุ์ไม่เป็นคอมเมนต์มาถามวันนี้ก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถึงวิธีเสกคาถานะคะ และการปลูกว่าน ตัวนี้คือทรายนะคะ ทรายตามบ้านเรามี ใครไม่มีทรายก่อสร้าง ใช้ทรายตัวนี้ผสมได้นะคะ เป็นดินร่วนปนทรายมีปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัว อ่ะ ก็ คลุกเคล้าดินได้เลย ดินระบายน้ำได้ดีนะคะ ว่านตัวนี้ก็ในส่วนผสมนี้ก็จะมีขุยมะพร้าวเข้าไปด้วยนะคะ ขุยมะพร้าวก็ รักษาระดับความชื้นได้ดี ต้นว่านก็จะแตกกอเร็วนะคะ เสร็จแล้วตัวนี้ ดึงออกจากกระถางเลยค่ะ เนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ รากของเขาจะคล้ายกับมีไหลแบบรากหญ้าคานะคะแทงไปตรงไหนเขาก็จะขึ้น ตัวนี้ก็แยกผ่าได้เลย กลิ่นหอมโชยออกมาเลยนะคะ ตัวนี้สะบัดใบ สะบัดกิ่ง กลิ่นก็จะหอมโชยนะคะ ตัวนี้ เนี่ยเขาจะมีหน่อเกิดขึ้นแทงขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ผ่ากอได้เลยนะคะ ท่านที่ซื้อไปนะคะ ทำตามนี้ได้เลย ถ้าเราจะขยายพันธุ์นะคะ เราแยกเป็นเดี่ยวๆแบบนี้ได้ เขาจะได้แตกออกมาได้จำนวนต้นไม้ที่เยอะ ถ้าแบบนี้ก็ลงไปกอหนึ่ง เดี๋ยวเราตัดรากทีหลังนะคะ ทำแบบนี้ได้เลย เนี่ยเราจะได้หลายต้นเลยนะคะ อ่า เราต้องขยายพันธุ์ไว้นะคะ ถ้าแบบนี้ ก็ลงที่เดียวไปเลย
เดี๋ยวจะไปเอาใบไม้ ขาดทางนี้
ตัดนะคะ ตัดลำต้นตัวนี้ก่อนที่เราจะปลูก ตัดให้เหลือประมาณหนึ่งคืบนะคะ เพื่อลดการคายน้ำ และเขาจะแตกหน่อขึ้นมาเร็วนะคะ เขาจะมีต้นอ่อนต้นใหม่เกิดขึ้นเร็ว ตัดด้วยนะคะ ตัดตัวนี้ ให้เหลือประมาณสักคืบนะคะ กลิ่นเขาโชยออกมาเหมือน อ่า เครื่องเทศไทยนะคะตัวนี้ เป็นวิธีการขยายพันธุ์ ต้นว่านเสน่หานะคะ อ่าทีนี้ส่วนนี้ส่วนราก เราต้องตัดรากแต่งรากออก ตัวไหนที่สั้นแล้วไม่ต้องตัดนะคะ เอาตัวที่รากที่ อ่ะแบบนี้ แบบนี้ตัด อ่าให้เขาได้รับอาหารใหม่นะคะให้สร้างรากใหม่ เขาจะได้อ่า แตกกอเร็วๆโตเร็วๆ เนี่ยตัดตัดออกแบบนี้เลย เนี่ยหน่อใหม่ก็มีละเริ่มมีหน่อขึ้นมาละ เดี๋ยวเราตอนปลูกเราก็มาเสกด้วยคาถานะคะ นะโมพุทธายะกัน ก่อนลงปลูกนะคะ เป็นพระคาถา ที่มีมาแต่โบราณนะคะพระคาถามีความศักดิ์สิทธิ์นะคะตัวนี้ก็จะใช้กับ ว่านหลายชนิดเลย เรียบร้อยนะคะเราตัดแต่งรากออกไป ทีนี้มาทำการปลูก เนี่ยก็จะได้เยอะมากๆนะคะตัวนี้ก็สิบกว่ากอกอหนึ่งก็จำหน่ายกันอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะว่านประเภทนี้ไม่ว่าจะเป็นเสน่หาสาวหลงมหาเสน่ห์ราคาประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าว่านว่านมงคลเดินไปร้านต้นไม้ใช่ว่าจะเจอทุกร้านนะคะมีเป็นบางร้านเท่านั้นที่มีพวกว่านมงคลขายนะคะ กระถางที่ใช้นะคะช่วงนี้ยังไม่ต้องใช้กระถางใหญ่มากนะคะใช้กระถางขนาดนี้ก็พอ รอให้เขาแตกหน่อขึ้นมานะคะแตกต้นใหม่ขึ้นมาค่อยเปลี่ยนกระถางให้เขาได้ ใช้มะพร้าวสับรองก้นกระถาง มะพร้าวสับเขามีความโปร่งเพิ่มความโปร่งที่ด้านล่างนะคะรากเวลาเขาเกิดรากขึ้นมาเขาก็จะชอนชัยได้อย่างดีนะคะต้นไม้ก็จะแตกหน่อเร็วขึ้นโตเร็วขึ้น ก็ใส่เอาไว้แบบนี้ก่อนเลย ทีนี้ก่อนนำดินลงตรงนี้เราก็จะตั้งนะโมสามจบนะคะนะโมสามจบเสร็จเราก็นะโมพุทธายะอีกเจ็ดจบนะคะก็นะโมพุทธายะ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 เจ็ดจบเสร็จแล้วเพื่อนๆก็นำดินลงปลูกได้เลยนะคะในช่วงที่ปลูกก็อธิษฐานขอตามสิ่งที่เราต้องการนะคะขอให้ลูกค้ามาอุดหนุนเยอะๆอย่างไม่ขาดสายเงินทองไหลมาเทมาก็อธิษฐานแบบนี้แล้วก็ทำการปลูกว่านได้เลยนะคะใครจะอธิษฐานขอ คู่ครองนะคะให้เจอให้เจอก็อธิษฐานได้เลยทำแบบนี้นะคะ อ่าแค่นี้เองแล้วก็ปลูกให้เสร็จเลยนะคะก็ขอครั้งเดียวปลูกให้เสร็จ อ่า ก็เรียบร้อยนะคะปลูกเสร็จเรียบร้อยก็นำไปรดน้ำให้ชุ่มวางไว้ตรงที่แสงแดดรำไรก่อนนะคะประมาณสักสองสัปดาห์ก็นำออกแดดได้เลยนะคะ สำหรับในวันที่ปลูกให้ปลูกในวันจันทร์ว่านเสน่ห์ก็ให้ปลูกในวันจันทร์จะดีนะคะปลูกในวันจันทร์ข้างขึ้นนะคะ อ่าต้นนี้ก็คือต้นที่ขยายพันธุ์เอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะประมาณสามสัปดาห์เขาก็จะแตกขึ้นมาลักษณะนี้ใบเหมือนขิงเลยนะคะเนี่ย แตกมาลักษณะนี้นะคะ อ่า ไม่ยากนะคะเพื่อนๆลองทำดูเมื่อได้ลักษณะนี้ใครจะเปลี่ยนกระถาง เป็นกระถางที่ใหญ่กว่าได้เลยตอนนี้ เนี่ยก็สามารถใช้เป็นกระถางดินเผานะคะใครมีแบบไหนก็นำแบบนั้นมาประยุกต์ใช้จะเปลี่ยนตัวนี้ลงกระถางนะคะ ดินเหมือนเดิม มีทรายเป็นส่วนผสมด้วยดินร่วนปนทรายตัวนี้จะชอบ อ่ะเปลี่ยนลงไปเลย เนี่ย อ่ะอีกประมาณสักหนึ่งเดือนน่าจะแตก ลูกออกมาได้เยอะกว่านี้นะคะ ต้นก็จะสูงพุ่งขึ้น ใช้ปุ๋ยคอกได้เลยนะคะปุ๋ยปุ๋ยมูลไส้เดือนปุ๋ยคอกขี้เป็ดขี้ไก่ ขี้หมูนะคะอันนี้ใช้ได้หมด ตากให้แห้งทำให้เก่าสักนิดนึงนะคะตัวปุ๋ยคอกเพราะเขาอาจจะทำให้เกิดเชื้อราได้นะคะ อ่ะก็จะได้เนี่ยเราก็เปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนกระถางให้เขาเมื่อเขาแตกออกมาแบบนี้ต้นไหน ที่แห้ง ตัดแต่งออกไปนะคะตัวไหนไม่สวยดึงออกกิ่งไม่สวยนะคะ ใบกิ่งกิ่งที่มันแห้งตัดออกไปเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็เป็นการขยายพันธุ์ต้นว่านเสน่หา เอาไปรดน้ำให้ชุ่มวางไว้กลางแจ้งได้เลย กลางแดดได้นะคะ ตัวนี้เหมือนกับขิงนั่นแหละ นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็คงเป็นประโยชน์นะคะสำหรับเกษตรบ้านนากับว่านมงคลว่านอภิมหามงคลก็จะมีมาให้เพื่อนๆได้รับชมได้ความรู้อยู่เรื่อยๆนะคะ ก็ถ้าอยากรู้เรื่องว่านก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้จะไม่พลาดเลยนะคะ ในเรื่องของว่านดีๆไม้มงคลสมุนไพรไทยนะคะ วันนี้ก็คงลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นว่านตัวไหนก็รอติดตามนะคะ เกษตรบ้านนา นิตยาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ